อ๋อครับก็ ขออโหสิกรรมนะครับ แล้วก็เชิญทุกท่านอนุโมทนาบุญนะครับ ก็ <laughs> ครับผม
ความตั้งใจของเรา
บวชดีๆนะ บวชดีๆนะ บวชเสร็จจะได้เบียดนะ บวชดีๆ
เอ้ยยังไม่เบียดยังไม่เบียด ยังไม่เบียด
ความตั้งใจของพี่เต้ย
อ่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะอยากบวชมาสักพักแล้วอยากบวชตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้วแต่ว่าคิวละครไม่ได้ ตอนนี้ สามสิบขึ้นดีกว่าอ่าสามสิบขึ้นดีกว่าคิวคิวละครไม่ได้แล้วก็ เวลาไม่ลงตัวสักที แต่ว่าผู้ใหญ่หลายท่านก็ให้คำแนะนำว่าเวลาจะบวชอ่ะควรบวชตอนสามสิบขึ้น เพราะว่าเราจะได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาช่วงหนึ่งแล้ว ตอนอายุ ยี่สิบ กว่าเรายังอาจจะเด็ก แล้วก็ยังผ่านประสบการณ์มาไม่เยอะ พอเราบวชตอนอายุ สามสิบ มันจะมีอะไรให้เราได้คิดข้อคิดมากขึ้น แล้วก็สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตที่เหลืออยู่หลังจากการบวชเสร็จครับ
เรียกว่านี่เป็นความตั้งใจแบบสิบกว่าปีแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ก็ตั้งตั้งตั้งใจมานานพอสมควรครับ แต่ว่าผมก็ยังยั้งไว้เหมือนกันว่าแบบเอ้ยยังผมว่ายังแต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบสมควรที่สุดละใช่ครับ แล้วก็เคลียร์คิวทุกอย่างได้ลงตัวปิดหนังปิดละครได้ทุกอย่างลงตัวแล้วครับ
ตั้งใจกี่วัน
เอ่อจริง ๆ แล้ววัดบวรท่านเอ่อ
สิบห้า
วัดวัดบวรท่านให้สิบห้าวันขั้นต่ำใช่ครับ
ก็คือน่าจะ มากกว่านั้นไหมหรือว่าน่าจะ
อ่ามากกว่านั้นครับมากกว่านั้นใช่ครับ
อันนี้ตั้งใจจะจำวัดที่วัดบวรอย่างเดียวหรือว่าเอ๊ะไปต่างจังหวัด
วัดบวรอย่างเดียวครับผม
แต่ก็อยากแบบว่ามันเป็นแบบ private ใช่ไหมแบบส่วนตัวไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับวิพิธีพิธีจัดบวชก็จะเชิญแต่ผู้ใหญ่ไปใช่ครับแล้วก็ญาติญาติไปครับ
เห็นว่าตั้งใจว่าจะไม่เล่น
จริงๆพอจะบวชแล้วพ่อแม่ว่ายังไงบ้าง
น่าจะดีใจมากกว่าครับเพราะว่า
ตอนไปบอกตอนไปบอก ตอนตอนไปบอก
ดีใจแหละผมก็ไม่รู้ไงพ่อแม่ก็แบบคงดีใจก็ไม่ได้มานั่งคุยเปิดความรู้สึกเอ๊ะรู้สึกไงพ่อแม่อย่างเงี้ย
ไม่ตอนตอนตอนไปแจ้งตอนไปแจ้งให้ท่านได้ทราบว่าเรากำลังจะแบบว่าเออเคลียร์งานเพื่อจะเตรียมตัวบวช
ไม่ อ๋อ จริง ๆ แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเอ้ยเกิดเป็นครั้งนึงต้องบวชนะต้องบวชนะอะไรเงี้ยไม่ได้บังคับแล้วแต่ลูกชายเลยว่าจะบวชใช่ไหมแต่คราวนี้ผมบวชทั้งทีน้องชายผมก็จะบวชด้วยพร้อมกันใช่ครับก็เป็นทั้งผมแล้วก็ตัวน้องชายผมด้วยครับ
กังวลไหมเวลาบอกว่าคนจะบวชอ่ะมันจะต้องมีแบบ มารผจญอะไรเงี้ยเต้ย
เออ
มียัง
ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณก็น่าจะวันนี้แหละครับท้องเสียเลยทั้งวันเลยครับผม
ตรงนี้คือนางฟ้าจ้ะ นางฟ้าทั้งนั้น
เห็นว่าแบบว่าตั้งใจเต็มที่จะแบบไม่เล่นโซเชียลไม่แบบอะไร
ครับผม อ่าใช่ครับใช่ก็ตั้งใจเต็มที่ปฏิบัติเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมีพี่เกตวลินทร์เนาะเป็นสะพานบุญให้กับผมเพราะพี่เกตก็ให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็อยากตั้งใจทำอะไรพี่เกตก็บอกก็ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่ก็ไม่เล่นโซชงโซเชียลอะไรแบบเนี้ยใช่ครับ
วันวันไหน
เดือนหน้า
เดือนหน้า
เดือนนี้เลยค่ะ
ครับผม
เดือนเนี้ยค่ะอาทิตย์อาทิตย์หน้าจะกลับมาไม่ใช่
เอาเลยดี
ไม่คือตอนนี้ก็เตรียมคืออ่านนู่นอ่านนี่อะไรอย่างนี้
ต้องได้ยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับไปสอบจริงๆวัดหลวงเขาเคร่งมากไม่ว่าจะเป็นสำเนียงแล้วก็คำทุกคำต้องเป๊ะพอสมควรผมเองก็ไปสอบผ่านมาแล้วครับ
อืม
ใช่
ก็ถือว่าจะได้ทำหน้าที่
ก็ใช่ก็ทำหน้าที่ลูกผู้ชายเนาะ
อ่า
ลูกผู้ชาย ให้คุณพ่อคุณแม่ครับผม
อืมอย่างเมื่อกี้ที่พี่เต๋าถามอ่ะ
ครับ
บวชแล้วเปลี่ยนเลย
ยังครับยังมีคนถามเยอะมาก
เออ
ถามผู้จัดการผมเหมือนกัน
ถึงวัยของเราแล้ว
ว่าทำไมเต้ยถึงบวชช่วงนี้เพราะอะไรจริงๆแล้วทุกอย่างมันลงตัวครับผมก็
เบียดหรือเปล่า
ทุกอย่างมันลงตัวเพราะว่าเคลียร์ทุกอย่างแล้วแล้วก็ช่วงมันเหมาะเจาะจริงๆปกติจะมีแบบละครปุ๊บต่อละครเรื่องอื่นเลยต่อละครเรื่องอื่นเลยคราวนี้มันแบบมันเคลียร์ทุกอย่างมันจบแล้วมันไม่มีอะไรมาต่อก็เลยแบบโอเคได้บวชพอดีแล้วก็อายุตามเป้าหมายที่คิดว่าจะบวชไว้พอดี
ยังไม่เบียดเนาะ
ยังครับยังยัง
พี่เต้ยเราคิดว่าจะเลยเถิดไหมแบบว่าเกินสิบห้าวันไปเลยยาวๆไม่ไม่ได้
อันนี้ก็กำหนดไม่ได้เหมือนกันครับผมอันนี้ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่าแสดงว่าเต้ยก็มีเลิกศึกแล้วดิ
ยังครับยัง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 ครับยัง
ก็คือจะไปเรื่อยๆ
ยังครับยังอันนี้ก็คงแบบต้องต้องดูก่อนว่าจะเป็นยังไงใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ